สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของท่านที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่เกิดวันศุกร์กรกฎาคมครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎานี้นะคะ ความรักเป็นอย่างไรบ้าง การอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปอย่างไรแล้วพิจารณาในการรับชมนะคะ ความรัก ท่านที่เกิดวันศุกร์เดือนกรกฎาคมนะคะ The Sun นะคะ ไพ่ The Sun โอ้ ไพ่ The Sun Devil 10 ดาบ วันศุกร์ 10 เหรียญ พลังงานของท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ค่อนข้างมีพลังมาก 1 เหรียญไตสำหรับอีกต่างหาก ความรักนะคะของคนวันศุกร์นะ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องความรักเลยนะ มีเกณฑ์ได้กลับมาแน่นอนนะ <laughs> นะคะ มีเกณฑ์ได้กลับมาแน่นอน เพราะใต้สำรับเป็นไพ่1เหรียญนะคะ โอกาสที่จะขอคืนดีมีนะ และไพ่3ใบนะคะ ล่าสุดนะ มีไพ่อัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ The World แล้วก็ไพ่3ดาบนะคะ ไพ่3ดาบนี่เรื่องของความรักคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาเนาะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ที่ผ่านมานะ ท่านที่มีปัญหาที่ผ่านมาก็มีเกณฑ์ว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายแก้ปัญหาได้แล้วก็จะกลับมาเองนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนสำหรับชาววันศุกร์นะ อัศวินถ้วยกำลังเดินก๊อกๆเข้ามาแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูไพ่ตำแหน่งกลางนะคะ เป็นไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นะคะ ตอนนี้ทุกอย่างนะ ทุกอย่างต้องการที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองนะคะ คุณกำลังหาคำตอบให้กับตัวเอง คุณกำลังคิดว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณกำลังหาช่องทาง เรื่องของความรักที่ไม่ลงตัว หรือกำลังมีปัญหาบางท่านกำลังคบคุยกันอยู่ตอนนี้มีเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณสองคนมีปัญหานะคะ อาจจะเป็นสถานะคุณคุยกันมานานแล้วนะ และสถานะที่กำลังคบคุยกันอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ที่ยังมีกำลังยังไม่ชัดเจนนะ ไพ่เดอะซันนะคะ คือความชัดเจนนะ คือความชัดเจนคือต้องการหาคำตอบที่จะลงตัวได้แล้วนะ แต่นะคะมีไพ่เดวิลแล้วก็ไพ่10ดาบเข้ามาทำให้ปัญหาอุปสรรคคุณมีรอบตัวเลยนะคะเดวิลทำให้คุณสับสนปัญหามากมายสิ่งที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณนะคะทำให้ความรักของคุณนั้นนะคะ เกิด มีเรื่องราวมีอุปสรรคทำให้ต่างคนต่างหันหลังให้กันก็ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ดาวศุกร์ท่านที่เกิดวันศุกร์ แต่จิตใจของคุณนั้นนะเป็นไพ่ ราชาถ้วยทำให้จิตใจของคุณเปิดกว้าง คุณพร้อมที่จะ ยังให้อภัยหรือว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณ ยังพร้อมที่จะ ยังรักษาความรักความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณพยายามที่จะ ยังไม่ปิดตัวเองอ่ะคุณก็พร้อมที่จะแก้ปัญหานะคะยอมที่จะให้อภัย ชาววันศุกร์บางท่านอาจจะโดน บอกเลิกกันก็ได้ หรือว่ามีปัญหาอะไรทำให้คุณต้องเจ็บปวดนะคะ แต่คุณก็ยังรอเขาอยู่ คุณยังรอเขาอยู่4ถ้วยนะคะ คุณ ยังรอหรือว่าคุณยังอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่คุณอาจจะ มันมีไพ่10เหรียญ4ถ้วย10เหรียญ คุณเหมือนกำลังพิจารณา หรือคุณกำลังรักษา ความรักที่มีอยู่บางท่านอาจจะมีครอบครัว นะคะ มี เรื่องราวในครอบครัวมีปัญหาแตกเลิกราก็ได้ แต่คุณยังรอเขาอยู่นะ การรอคอยนะคะ ในบางคู่ดาวศุกร์อาจจะเป็นเรื่องของความรักและมีการเลิกลา แต่คุณก็ยังรักและห่วงใยเขาอยู่ แต่บางท่านอาจกำลังคบคุยกันอยู่ณตอนนี้ แต่คุณก็ยังรอ หรือมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณต้องแตกหักหรือมีปัญหาเลิกลากันไป หรือต่างคนต่างมุมงอนกันไป นะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังงอนอยู่ก็ได้ คุณก็ยัง รักและยังสานความสัมพันธ์8ไม้เท้า คุณยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ คุณยังเก็บไว้อยู่8ไม้เท้า10เหรียญ คุณยังมีจิตใจที่ ยังอยากจะให้ความรักของคุณกลับมานะคะ ดาวศุกร์ทุกสิ่งทุกอย่างจะถึงแม้ว่าปัญหาคุณจะเจอเดวิลคุณจะเจอ10ดาบปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาทำให้จิตใจของคุณนั้นนะคะโรยราหรือรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแต่สรุปแล้วคุณก็ยังให้อภัย นะคะ เป็น ราชาถ้วยคุณก็ยังให้อภัยเขาอยู่ คุณพร้อมที่จะอาจจะเป็นความรักที่สานความสัมพันธ์กันมานาน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่แต่คุณต้องการที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นยังคงอยู่นะคะดาวศุกร์สมกับเป็นดาวศุกร์เนาะศุกร์ก็คือความสุขการให้อภัย ความสมบูรณ์นะคะ ไพ่ของคุณตอนนี้คุณกำลังหาคำตอบให้กับตัวเองมากมาย8ไม้เท้า8เหรียญ5 6 7 8 8เหรียญนะคะ8เหรียญพร้อมไพ่พระฤาษีคุณก้มหน้าหรือตอนนี้นะคุณก้มหน้าทำงานคุณตั้งใจทำงานแต่คุณกำลังคิดเรื่องราวนี้อยู่คุณกำลังหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่ ว่าจะทำอย่างไร นะคะกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณกำลังใช้แรง การต่อสู้ให้กับตัวเองสู้ตัวเองนะคะสู้กับรอบตัวสภาพ หลายสิ่งหลายอย่างแรงกดดันมากมายกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องความรักของคุณที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ แต่คำตอบนะคะยังไงแล้ว คุณก็ยังที่จะยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ ซึ่งเป็น อัศวินถ้วยและก็ The World นะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมานะคะแต่มันอาจจะช้า3ดาบ มันอาจจะช้าอยู่ แต่กลับมาแน่นอน นะ แล้วคุณก็กำลังรอเขาอยู่ก็ได้บางท่านอาจจะโดนบล็อกไปแล้วหรือบางท่านคนที่คุณกำลังคบคุยเนี่ยอาจจะงอนโกรธไปแล้วนะไม่เข้าใจกัน นะคะแต่ว่าคุณก็ยัง แต่เขาจะกลับมาแน่นอนนะคะตามหน้าไพ่นี้นะตามหน้าไพ่ที่หมอเปิดวันนี้เนาะ สำหรับดาวศุกร์ที่กำลังเจอปัญหาที่กำลังหาคำตอบให้กับตัวเองใจเย็นๆนะคะ ไพ่ของคุณมีพลังงานที่คุณกำลังต่อสู้กับตัวเองกับคนสภาพแวดล้อมกับอะไรหลายอย่างแรงกดดันที่ทำให้ความรักของคุณหรือมีปัญหาเรื่องของความรักนะตอนนี้แต่ทุกอย่างจะคลี่คลายนะจะดีขึ้นแน่นอนแต่ขอให้คุณอดทนจิตใจเข้มแข็งนะคะใจเย็นๆนะรอจังหวะและเวลาน่าจะดีขึ้นสำหรับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ คราวนี้เราไปดูว่านะคะ เราไปดูต่อนะคะว่า เขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึงหาตอนนี้เขาคิดอย่างไรล่ะคะนะคะแล้วคุณตอนนี้ คนที่คบคุยกับชาวดาวศุกร์อยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างกับท่านที่เกิดวันศุกร์วันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างถ้าหากคุณกำลังมีปัญหากันอยู่หรือว่ามีเรื่องราวทำให้คุณสองคนหันหลังให้กันหรือต่างคนต่างอยู่คนละที่มีความรู้สึกนะตอนนี้นะคะโอ้โอ้ใจเย็นๆนะจ๊ะแม่หมอ <laughs> เราแบ่งไพ่เหมือนเดิมนะคะ แบ่งเป็น2ช่วงระหว่างด้านบนและด้านล่าง2แถวนะคะ ด้านล่างก็เป็น ท่านที่เกิดวันศุกร์ ความรู้สึกของคุณตอนนี้และเขา ที่ชาว วันศุกร์กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไร ถ้าหากมีปัญหาเข้ามานะคะ ในช่วง เวลานะคะ หรือกำลังเจอปัญหา ความไม่ไว้วางใจเรื่องราวมากมาย ที่ทำให้เป็นอุปสรรคกับความรักของคุณในช่วงเวลานี้นะคะท่านที่เกิดวันศุกร์ขอเราดูกันว่า ไพ่บอกอะไรนะคะ เราคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไรค่ะ ไพ่ Judgment เข้ามา ไพ่9ไม้เท้าเข้ามา มีเรื่องราวอะไรบางอย่าง มาทำให้คุณคิด ไตร่ตรองพิจารณากับความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้ คุณค่อนข้างเก็บ คุณเก็บนะตอนนี้ไพ่พลังงานของชาววันศุกร์เหมือนเก็บความรู้สึกมากมาย เก็บอยู่คนเดียวนะคะ หรือรอใครสักคนก็ได้ หรือรอเขาคนนั้นก็ได้ ราชินีเหรียญพร้อมกับ4เหรียญ ไพ่ฤาษีแล้วก็ไพ่ราชาดาบตอนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณกำลังหาคำตอบอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ในตัวเอง คุณพยายามใช้ความคิดทบทวนหาเหตุผลมากมาย ที่จะให้คำตอบให้กับตัวเอง คุณไตร่ตรอง คุณใจเย็นมากๆ ราชาดาบมีความร้อนรุ่ม มีความ สติมาหมดและพร้อมที่จะตัดปัญหาตัดสินใจหลายสิ่งหลายอย่าง ตอนนี้คุณเหมือนกับจริงจังกับคำถามตัวเองมากๆ แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไร คุณคิดไม่ออกก้าวไม้เท้า คุณคิดมากมาย คุณคิดอยู่ตลอดเวลาในความรู้สึกตอนนี้ว่านะคะ ความรักของคุณเนี่ยเป็นอย่างไร จะเป็นยังไงนะ นี่แหละ มันเหมือนมีสัจธรรมหรือว่าการยอมรับมีอะไรบางอย่างมาทำให้คุณคิด พลังงานไพ่ของคุณมีแต่ความคิดทั้งนั้นเลยนะ วันศุกร์นะคะ ส่วนไพ่ อ๋อ ไพ่ของเขามีไพ่8ถ้วย เขาอาจจะเดินจากคุณไป เขาอาจจะเดินจากคุณไป และเขาอาจจะพยายามทบทวนหลายครั้งหลายคราวแล้ว 3ไม้เท้ากับ1ดาบ เขาพยายามที่หาคำตอบให้กับตัวเอง เขาพยายามจะหาเหตุผลในความสัมพันธ์นี้ว่าเราควรจะอยู่ต่อหรือจะไปดี เขาก็คิดเยอะเหมือนกันนะคะ 1ดาบคือการตัดสินใจแล้ว เขาถึงเดินจากเราไป จริงๆแล้วนะเขาเป็น Empress ค่ะเขาคนที่คุณกำลังคบคุยเนี่ยเขา ก็มีจิตใจที่ กว้างพอสมควรนะคะแล้วมี Tower เข้ามาทำให้ความรักของเขาพังเช่นเดียวกันเขาก็มีใจนะคะเป็นคนที่อาจจะ ทุ่มเททุ่มใจให้กับเรามากพอสมควรที่ผ่านมาแต่เราอาจจะนะ ไม่รู้ก็ได้ว่าเขาอาจจะ ไม่รู้ก็ได้ว่าเขาอาจจะทุ่มเทกับเรามากแค่ไหนคุณอาจจะไม่ได้สนใจตรงนี้หรือเปล่าหรือเก็บเงียบหรือว่าคุณไม่เปิดใจให้กับเขาหรือเปล่าราชินีถ้วยแล้วก็ราชินีเหรียญแล้วก็สี่เหรียญเหมือนคุณไม่เปิดใจแต่เขาพยายามที่จะจริงจังกับคุณเลยแต่วันเวลาผ่านไปเขาอาจจะเดินจากคุณไป แล้วโชคชะตาก็ทำให้คุณ ต้องกลับมาคิดทบทวนว่าจริงๆแล้วเขามีค่าแค่ไหนนี่ นะชาววันศุกร์นะคะจริงๆของดีๆหรือว่าของมีค่าที่อยู่ในมือเพชร ที่สวยงามที่มีค่าที่คอย ดูแลคุณอยู่ตลอดเวลา ให้ความรักนะคะให้ความจริงใจกับคุณมากมายแค่ไหนเขาได้อยู่กับคุณแล้วคุณได้ทำ เพชรนั้นหายไปหลุดลอยไปหรือเปล่าตอนนี้ทำให้คุณยังรอเขาอยู่ทั้งๆที่ผ่านมาคุณอาจจะ ไม่ได้คิดถึงขนาดที่ว่าเมื่อเขาจากไปแล้วทำให้คุณต้องกลับมาคิดทบทวนได้ขนาดนี้นี่ชาววันศุกร์นะคะมีอะไรบางอย่างมีไพ่ Judgment เข้ามาด้วยไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของโชคชะตาหรืออะไรมากระตุกกระตุ้นทำให้คุณ เห็นคุณค่าของเขาหรือเปล่า นี่แหละนะคะคราวนี้ตำแหน่งในใจของคุณเป็นไพ่ใต้สำรับเป็น The World The World นะคะ The World คือความสุขขอให้เขาได้กลับมานะแต่สำหรับเขาแล้วเขากำลังต่อสู้มุ่งไปข้างหน้า ตอนนี้เขาอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วเดินจากคุณไป แต่คุณเหมือนกับเพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วเขามีค่าแค่ไหนหรือเปล่าชาววันศุกร์ คราวนี้เรามาดูค่ะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะของชาววันศุกร์เนี่ยเขาจะกลับมาไหมแต่ว่าไพ่ชุดเมื่อกี้แน่นอนมีเกณฑ์กลับมานะคะ ไพ่ชุดแรกเนาะไพ่ชุดแรกนะคะมีเกณฑ์กลับมาแต่อาจจะช้าหน่อยนึงถ้าบารมีบุญสัมพันธ์นะคะของคุณสองคนยังมีอยู่เพราะมีไพ่ The World ขึ้นมาความสัมพันธ์ความรักของคุณยังมีให้กันและกันอยู่นะดังนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาอยู่นะคะแต่มาอาจจะช้าเรามาดูตามหน้าไพ่ชุดที่2ก่อนว่าไพ่ให้คำแนะนำอย่างไรนะคะว่าเขาจะกลับมาไหมนะคะกลับมาไหม Judgment ขึ้นมาครั้งที่2นะ Judgment นะคะ นี่คือไพ่แห่งเวรกรรมหรือว่าไพ่สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเราทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะทุกสิ่งเกิดจากการกระทำผลของมันเกิดจากการกระทำของเราเอง นะคะ คราวนี้ไพ่แนะนำความสัมพันธ์ทั้งสองนะคะสามารถกลับมาได้หรือไม่ ราชินีเหรียญ ราชาถ้วย 6ไม้เท้านะคะ ได้เดินจากกันไป หรือมีปัญหากันนี่แหละ แล้วก็เดินจากกันไป The Moon ไปด้วยความไม่เข้าใจด้วย แล้วเขาสามารถกลับมาได้ไหมคะ ความสุขค่ะ มาแล้วนะคะ 9ถ้วย มาแล้วนะ 9ถ้วย มาแล้วนะคะ 10ถ้วย นี่ไงนะ มาแล้ว ความรักกลับมาแล้วค่ะ 5เหรียญ ก็ต้องตามตื้อกันสักหน่อยแหละ เรื่องนี้นะ ไม่ลงง่ายๆเหมือนกัน ตึง ราชินีไม้เท้าค่ะ ขออีก1ใบ คุณต้องมีหลักการ 10เหรียญ คุณต้องมีหลักการนะคะ หรือว่าคุณต้องวางแผนให้ดีๆนะ เนี่ย ที่จะ ดึงเขากลับมา มันเป็นกลยุทธ์หรือไม่ใช่กลยุทธ์ หรือมันเป็นการที่อยู่ที่ความสามารถของคุณแล้วนะคะ ชาววันศุกร์ถ้าคุณกำลังมีปัญหากันและกันอยู่ตอนนี้ คุณมีเกณฑ์ดึง หรือว่าคุณมีเกณฑ์จะทำให้เขากลับมาได้อยู่ ให้เขาอ่อนใจกลับมาหาคุณได้อยู่ เพียงแต่ว่าราชินีไม้เท้านั่นหมายความว่าหลักการ หรือ เหตุผล ความเป็นจริง ความจริงจัง อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง สัญญาอะไรที่มันทำให้ความเชื่อมั่นกับตัวเองในเรื่องของ การกลับมาแล้วมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ เขาก็จะกลับมา ให้ความมั่นใจกับเขาคนนั้นของคุณที่คุณคิดว่าเขามีค่ามากมาย ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่ได้ ทำให้เขารู้เลยว่าจริงๆแล้วคุณก็รักเขาหรือเขามีค่าแค่ไหน ดังนั้นลองพิจารณาสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ความรักของคุณที่กำลังมีปัญหาตอนนี้นะ ลองเข้าไปคุย ลองเข้าไป ติดต่อหรือว่าไปง้อ นะคะ พูดจา ให้เขากลับมา ก็มีเกณฑ์ได้ว่าน่าจะ เป็นผลนะ แต่คุณก็ต้องใจเย็นแล้วก็ แสดงความรักของคุณที่มีให้กับเขานะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้เขาเดินจากคุณไปแล้ว นะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ ก็ลองพิจารณานะคะ ในความรัก ในความสัมพันธ์ที่คุณยังสองคนยังรักกันอยู่ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ขอให้คุณ ทั้งสองนะ กลับมานะคะ สม ความปรารถนานะคะ ในสำเร็จในเรื่องของความรักเนาะ ชาววันศุกร์นะคะ ยังไงแล้วคุณสองคนยังรักกันอยู่แหละ เขาก็ทุ่มเททุ่มใจให้กับเรามาก เขาทบทวนหลายครั้งหลายคราวแล้ว ที่เขาเดินจากไปนี่คือเขาก็คงจะตัดสินใจดีแล้ว ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณไม่เคยรู้เลยว่าเขาดีกับคุณแค่ไหน เขารักคุณแค่ไหนนะคะ จริงๆแล้วคุณก็มีความรักให้กับเขาเหมือนกัน ดังนั้นคุณควรจะหันหน้ามาปรับความเข้าใจโอกาสที่จะ ทำให้ความรักของคุณกลับมาได้อีกครั้ง ก็คงจะมี มากแน่นอนนะคะ ก็ขออวยพรให้ท่าน ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ขอให้คุณคนของคุณกลับมาเร็วๆนะจ๊ะ เอาละค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ในการดูคลิปจน สิ้นสุดนะคะในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ